เดี๋ยวตั้งท่านานนะไว้เดี๋ยวลืม สัมภาษณ์ว่า
เอ่อ
ลืมแล้วเหรอตอนที่บอกเนี่ย
วันนี้สอนชั่วโมงที่หนึ่งเนาะเอ่อ
ชั่วโมงแรก
สอนสอนสอนหน่วยอะไรนะ
หน่วยที่สามกับหน่วยที่สี่
เรื่อง สามเรื่อง
หน่วยที่สามเรื่องสารเสพติด
สารเสพติดหน่วยสี่เรื่อง
หน่วยที่สี่เรื่องสุขภาพ เกี่ยวกับการบริโภค
เอ่อควบกันเลยใช่ไหม
เพราะมันจะเป็นสองหน่วย
สองหน่วยพร้อมกันเลย
คือให้เด็กไปหาข้อมูลมา
อ๋อหาข้อมูลมา
หาข้อมูล
อ่ะลองลองลองเล่าวิธีสอนตั้งแต่แรกเพราะว่าเข้าไปไม่เห็นขั้นตอนแรกเห็นมาปุ๊บก็ให้นำเผยแพร่ความรู้เลยเอาลองเล่าฟัง
เอาแต่แรกเนาะ
ครับ
ชั่วโมงแรกเลย ชั่วโมงแรกนี่ เราพบเด็กก็ไปนิเทศเกี่ยวกับการเรียนการสอนว่าเราจะสอนแบบไหนทำแบบไหนเพื่อเด็กที่จะได้เออมีองค์ความรู้แล้วเด็กทุกคนจะต้องขวนขวาย หาเนื้อหา มันเหมือนกันคือไม่เกี่ยงกันถ้าทำเป็นแบบเอ่อรายงาน รายงานแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนหกคน บางกลุ่มก็คือจะทำงานแค่คนหรือสองคน แต่นี้จะเป็นงานของส่วนรวมทั้งหมด แต่จะเลือก คือจะเลือกขึ้นมาโดยการจับฉลากขึ้นมารายงาน
พอพอ พอพอนี่เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บก็ เอ่อให้ไปศึกษาเองทั้งหมดเลยทั้งสองสองหน่วยนี้ใช่ไหมหลักการ
คุยกันให้ทีครั้งแรกให้หน่วยเดียว
อ่าหน่วยเดียว
ในการเรียนรู้ที่หนึ่ง
ครับ
ที่เรียนผ่านมาแล้วอันที่สองก็ผ่านมาแล้วอันนี้เป็นหน่วยที่สามหน่วยคือเอ่อสามสี่มันจะมีทั้งหมดห้า
ที่สามที่สี่ คู่กัน วิธีการครั้งแรกเข้าไปก็ก็บอกว่าเอาไปศึกษาเองสองหน่วย
ไม่ไม่นักเรียนเปิดดูอ่าเนื้อหา
พร้อมกันใช่ไหม
อ่าอันหน่วยที่หนึ่งนะหน่วยที่หนึ่งมันจะมีเรื่องเอ่อ ต่อมไร้ท่อ แล้วก็เพศศึกษาแล้วก็ระบบประสาทอ่านักเรียนอ่านดูนะ ในเนื้อหาหน่วยที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณสิบสิบหน้าหนูอ่านตีความให้เข้าใจนะเกี่ยวกับเนื้อหานี้แล้วย่อลงไปห้าบรรทัดพอ ห้ามเกิน เอาเฉพาะเนื้อหาที่ได้ใจความส่วนน้ำมันเนี่ยเราเอาไปกระจายทีหลังได้แต่เอาย่อลงไปในในสมุดเนี่ย ที่แม่จะตรวจจะให้คะแนนเนี่ยตรงนี้ อ่าเด็กก็จะไปอ่านอ่าน หาค้นหาข้อมูลเสร็จจึงจะย่อสรุปลงไปเมื่อย่อสรุปลงเสร็จแล้วเอาสมุดมาให้ดูอ่าหัวหน้าไปตรวจให้หน่อย พร้อมยังเพื่อนพร้อมไหมถ้าเพื่อนพร้อมเราจะรายงานนะจะรายงานโดย ทำฉลากขึ้นมานักเรียนห้องเรามีกี่คนทำเท่าจำนวนนักเรียน แล้วเนื้อหามีทั้งหมดกี่เนื้อหามีสองหน่วย อ่าหนึ่งหน่วยหน่วยหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งมีสามสาระ เป็นสาระย่อยที่เราไปค้นคว้าเราย่อมาทั้งหมดเนี่ย ลงไป ห้าห้าบรรทัด นักเรียนก็จะมาทำอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะครั้งแรกก็จะมาจับฉลากอ้าวหมายเลขหมายเลขหนึ่งหัวหน้าจะเป็นคนจับ หัวหน้าจับขึ้นมาหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งได้อะไร ได้เกี่ยวระบบอ่าพอจับหมายเลขหนึ่งมาก็จะมาจับเนื้อหาที่ตัวเองจะรายงานมาจับอาจจะได้ระบบประสาท อ่าแล้วก็ได้อุปกรณ์คือ ปากกาไว้บอร์ดหนึ่งด้าม ไป เขียนเอ่อไปรายงาน อธิบายรายงานเกี่ยวกับ ระบบ ประสาทให้เพื่อนฟังคือ ให้ให้ให้อธิบายไปแล้วก็เขียนเนื้อหาที่สำคัญลงไป ไม่ได้ไปให้ไปเขียนเขียนเขียนแล้วไปเปิดหนังสือเขียนไม่คือเด็กเตรียมพร้อมคือไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดหนังสือดูดูก็พร้อมแล้วหลังจากรายงานอธิบายเสร็จก็จะถามเพื่อน เพื่อนในห้องใครสงสัยตรงไหนให้ ถามโดยเพื่อนก็ยกมือแล้วก็ลุกขึ้นถาม เมื่อรายการ ในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือจะมีเพื่อนในห้องเนี่ยจะตั้งขึ้นมาเป็นผู้วิจารณ์ผู้ที่ออกไป present งานก็วิจารณ์ว่า เอ่อเนื้อหาที่ไปหามาได้ความรู้กระจายความรู้ให้เพื่อนได้ไหม ได้มากได้น้อยแค่ไหนเหมาะสมไหมกับการรายงานครั้งนี้ผ่านหรือไม่ผ่านสมมติว่าผ่านก็จะบอกว่าผ่านค่ะ คนวิจารณ์จะมีสองคน ที่พอบอกผ่านผ่านเสร็จก็จะมีเอ่อ รองหัวหน้ารองหัวหน้าก็จะเป็นผู้ให้คะแนนรองหัวหน้าก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจากฟังผู้วิจารณ์ทั้งสองคนวิจารณ์ผู้ที่ออกไปรายงาน เออเขาสามารถที่จะให้ความรู้กระจายความรู้แล้วก็นำความรู้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เออเด็กมีข้อมูลตรงนี้อ่ะเพื่อนคนรองหัวหน้าก็จะให้เป็นผู้ให้คะแนนคะแนนนั้นได้เท่าไหร่ ถึงว่าคือเนื้อหาดีมาก ตอบฉะฉานใช้ได้เอาไปแปดเก้าหรือสิบ ก็จะบอกอ่าเพื่อนๆพอได้คะแนนก็จะตบมือนะชื่นชมในผลงานที่ เพื่อนเป็นตัวแทนของทุกคนคะแนนที่ได้คือ ทุกคนจะได้คะแนนเท่ากันหมดในห้อง แต่ ถ้า รายงานแล้วไม่ผ่านวิจารณ์ไม่ผ่านคะแนนก็ไม่มี หรือมีคะแนนน้อยคะแนนอาจจะได้หกได้เจ็ด พอใจไหม หลายๆคนอาจจะไม่พอใจในคะแนนส่วนนี้มันเป็นคะแนนเก็บ คะแนนจุดประสงค์ที่เราจะเอาเข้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 าเก็บไว้ให้เด็ก เป็นเอ่องานเป็นคะแนนสะสมที่จะเอาไว้รวมเป็นคะแนนเก็บดอก รวมต่อปลายภาค
พอฟังฟังมาดูเอ่อ เป็นกระบวนการซึ่งเด็ก ค้นคว้าหาความรู้บันทึก
ใช่
แล้วก็นำเสนอโดยการสุ่มแบบ สุ่มแบบ
ใครก็ได้ในตรงนั้น
ต้องอ่าต้องเรียนรู้ให้ครอบด้านให้ครอบด้านก็ดีเด็กจะต้อง
ใช่ ทุกคนคือ
กระตุ้นตัวเอง
กระตุ้นตัวเองกระตือรือร้นหมดทุกคน
อ่าตัวเองดีดีมากดีมาก อ่า
แล้วก็จะมีการถามคำถามตอบคำถามก็ต้องบันทึกอันนี้เอาลงไว้ในสมุดด้วย
เออดีดีมากทีนี้แล้วก็เผยแพร่ในห้องเมื่อกี้ได้ไปชมในห้องคือเด็กเผยแพร่เนาะกับนำเสนอให้เพื่อนๆฟังพอฟังให้ผมฟังบ้างให้โอเคครับก็ก็ดีมากถามนิดนึงขั้นที่ ขั้นสรุป หลังจากที่เด็กนำเสนอเนี่ยขั้นสรุปอย่างเช่นขั้นที่ขั้นที่สี่ที่ห้าโอเคขั้นที่สองขั้นแสวงหาโอเคขั้นที่สามคือขั้นสรุปองค์ความรู้คุณครูได้ ไปตรวจสอบมาบ้างไหมว่าหลังจากเด็กนำเสนอแล้วมันถูกต้องเรามีการเสริมเพิ่มเติมอะไรเป็นองค์ความรู้ที่ที่ถูกต้องให้ให้เด็กบ้างไหม
เสริมค่ะ
ยังไงบ้าง
เสริมเวลาเด็กอธิบายอะไรเสร็จเรียบร้อยหรือบางครั้ง เด็กเนี่ยตอบคำถามเพื่อนคือไม่ถูกไม่ถูกนั่นเราก็จะบอกว่า อันที่ถูกต้องมันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้หนูจะต้องคือศึกษาให้ไอ้ตรงนี้ให้มันแน่ใจซะก่อนแล้วหนูนำมาเสนอไอ้ตรงนี้ผิดนะหนูต้องไปแก้ไขนะเอาเพื่อนตรงนี้เราต้องปรับนะ แล้วจะถามใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าเด็กบางคนไปเปิดเน็ตเปิดอะไรเขาก็จะรู้มากกว่าเราบางคนเอาที่เขาไปดูเข้ามาเขาบอกใช่โอเค ทีนี้งานเนี่ยส่วนในในบางส่วนเนี่ยงานเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้คือใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วไปให้ความรู้กับบุคคลในครอบครัวการเช่นการบริโภคอาหารที่ ที่ที่ถูกสุขลักษณะมีอนามัยปลอดภัยซื้ออาหาร คือคุ้มกับเงินที่จ่ายไปแล้วอาหารนั้นมีประโยชน์คุ้มกับเงินที่เราจ่าย คือเอาไปสามารถที่ว่าออกกลับไปบ้านแล้วก็ยังไปใช้ได้ที่บ้านก็ใช้ในชุมชนสามารถให้ความรู้ชุมชนได้
ยอดเยี่ยมอาจารย์อ่าเหลือประเด็นสุดท้ายอยากสอบถามเรื่อง พออ่าเวลาคุยประโยคชั่วโมงแรกที่มอบงานอยู่สามในสี่คือเรื่องยาเสพติดกับเรื่องเอ่อ
เอ่อโภชนาการเกี่ยวกับความปลอดภัย
พัฒนาการสุขภาพ ได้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 พูดคุยเด็กให้เด็ก เด็กสงสัยไหมอาจารย์คะหนูจะทำอย่างนี้ได้ไหมคะหนูจะไปอย่างนี้ได้ไหมคะหรืออะไรยังไงหมายถึงว่าเด็กจะตั้งคำถามเพื่อว่าเด็กงง หนูจะทำ หายาเสพติดเอาแค่บุหรี่ได้ไหมคะหรือหรือว่าเราสั่งสั่งไปก็จบเพราะเด็กกลัวหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่เด็กบางคนก็จะถามว่าหนูจะไปเปิดเน็ตดูได้ไหมหนูจะไปถามตรงนู้นตรงนี้ได้ไหมเราก็จะบอกว่า
อ่าโอเค โอเค
เอ่อถ้าเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยคือสถานที่ที่ให้ความรู้ได้ดีมากคือสถานีตำรวจ แล้วเราก็อยากจะว่าไปโรงพยาบาลแล้วจะแนะนำ ถ้าเด็กถามว่าข้อมูลแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดในท้องถิ่นนะต้องบอกในท้องถิ่น มันก็จะเป็นสถานที่เป็นโรงพยาบาลเป็นสาธารณสุขเป็นสถานีตำรวจหรือเกี่ยวพวกไอสารเสพติดนี่คือตำรวจสัมพันธ์ มันก็จะคือครอบคลุมหรือว่าถามเราก็จะให้ให้ให้ข้อมูลให้แหล่งความรู้
ขอบคุณมาก เน้นอยากให้เด็กถามเพราะว่าบางครั้งเด็กไม่เข้าใจ ผมมันจะเสียเวลาในการพอทำไปแล้วติดขัดเอ๊ะได้ไม่ได้อะไรเงี้ยพอถ้าถาม ทีเดียวสักเคลียร์เราต้องมาไอ้หนูมีอะไรจะสอบถามไหมเพราะภาระงานคือเรื่องยาเสพติดจะให้ไปทำแบบนี้ถามไหมต้องต้องรีบเคลียร์ตั้งแต่ชั่วโมงแรก
คือเราจะเคลียร์ให้เด็กทุกอย่างเลยหนูข้อมูลหนูสงสัยหนูอยากจะได้ข้อมูลตรงไหนหนูมาหาแม่นะเดี๋ยวแม่จะแนะนำแม่จะบอกให้ ข้อมูลก็คือจะยกตัวอย่างตรงนั้นตรงนี้ให้แก ถ้าไม่กล้าไปเดี๋ยวจะพาไปนะคือจะบอก คือให้แกสบายใจในการสืบค้นในการหาข้อมูลจะได้ไม่ต้องกังวลเวลาออกมารายงานให้ความรู้แก่เพื่อน
นี่สอนมหก
ๆมหก
ม
มีหกทับหนึ่ง
ทุกสอนทุกทุกครับ
ทุกทุกระดับ
และเด็ก
หนึ่งหกทับหนึ่งถึงหกทับเก้า
แล้ว เด็กไม่กล้ามีไหมเด็กที่แบบขี้เกียจอ่านหรือขี้เกียจอ่านบางทีให้มาก็ไม่เอาอ่านมีไหม
ไม่ ไม่มีต้องคือว่าทุกคนที่ออกมาถือว่าเป็นตัวแทนเพื่อนเพื่อนให้ความที่จับที่จะจับฉลากขึ้นมาแต่ตัวเองคือเป็นตัวแทนเพื่อนด้วย เป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยเอาคะแนนเนี่ยมาแจกเพื่อนด้วยเอาความรู้มาให้เพื่อน เพื่อนสงสัยจะต้องตอบคำถามให้เพื่อนได้เพราะฉะนั้นต้องขวนขวายตลอดเวลาเวลาก็มานั่งนี่ บางคนเนี่ยอ่านฟังไปอ่านไปเราจะจะต้องหูจะต้องฟังด้วยว่าเพื่อนรายงานยังไงยังไง ยิ่งคนวิจารณ์สองคนนะคุณจะต้องศึกษามากกว่าเพื่อนที่ไปออกไปรายงานอยู่ แม้แต่หัวหน้ารองหัวหน้าหัวหน้านี่จะต้องบันทึกบันทึกว่าเออนางสาวนี้นายนี้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรคุณรายงานเรื่องอะไรได้คะแนนเท่าไหร่อาจจะบันทึกมาแล้วก็จะมีกระดาษตีตารางเอาไว้เวลาเราจะมาลงคะแนนเราให้
โอเคดีมากครับแต่ถ้า เห็นในเห็นในแผนถ้าเขียนในแผนละเอียดเหมือนที่เล่าจะแจ๋วมากเช่น ไม่รู้กี่ชั่วโมงสมมติสิบชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมอบหมายงานพูดคุยเกี่ยวกับหน่วยที่สามในที่คู่กันอ่า เออแล้วก็ตั้งคำถามใครมีปัญหาจากเรื่องเรื่องเนี้ยตั้งคำถามไอ้ข้าผมจะไปถามที่โรงพยาบาลได้ไหมอ่าเดี๋ยวนี้เราก็เป็นคำถามอันที่สองชั่วโมงต่อไปเด็กไปแสวงหาชั่วโมงสี่ห้าสุ่ม ห้าหกเจ็ดอ่าเด็กแต่ละกลุ่มสุ่มมา อ่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยปั๊บสุดท้ายก็แล้วก็สรุปองค์ความรู้อะไรเงี้ยในตัวเองมันก็จะเจ๋ว
จริงๆมันไม่ได้แบบแค่สี่ชั่วโมงนะพอสั่งงานไปปุ๊บมันเป็นเออมันจะเป็นสิบชั่วโมงเลยเพราะแกจะต้องออกไปดูแล้วก็ไปทบไปทวนไปถึงเวลาบางทีเราไปดูว่า
เป็นสิบสิบชั่วโมง
บางทีไปแอบดูว่าเด็กมันจะสนใจวิชาของเราไหมไปดูไปเห็นพากันนั่งอ่านนั่งคือเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมด้วยถ้าจับฉลากเป็นเราเราจะต้องนำเสนอ
ก็ได้
ก็คือกระตือรือร้นตลอดเวลา
ก็เป็นก็เป็นวิธีการที่ให้เด็กศึกษาด้วยตัวเองแต่เผอิญมันเรื่องก็ไม่ได้ยากแต่เพียงจะตั้งใจขยันขยันนั่นเอง
ใช่
ขยันครับตั้งชื่อ
คือเราก็หาเทคนิคในการสอนของเรานี่แหละ ก็เลยจะสอนแต่อย่างเดียวให้เด็กจับกลุ่มมาอ้าวไปรายงานนะกลุ่มนี้กลุ่มละห้าคนสิบคนไอ้ถ้าเป็นห้องที่ว่ามันไม่เก่ง ไอ้ไอ้ไอ้ห้องไม่เก่งสมมติห้องสักทับ หกทับเจ็ดอะไรลงไป ห้องนึงมีคนเก่งไหมมันก็มีมีอยู่บ้างทีนี้พวกเก่งๆมันก็กระโดดเกาะกลุ่มกันแล้วไอ้เน่าเรามันจะอยู่กับใคร ใช่ไหม แล้วเน่าก็ไม่มีใครอยากได้ เหมือนเหมือนการทำโครงงานนะถ้าทำเป็นกลุ่มอะมันไม่จะไม่ทำแต่ถ้าทำคือทำยกระดับทำเป็นห้องเพราะทุกคนมันจะมีงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลกันคือเน่าก็ไปได้ ใช่ไหม
ครับ อ่าวันนี้ก็ได้ประโยชน์แล้วก็มาจากที่นิเทศแล้วเป็นไงบ้างโรงเรียนมาเยี่ยมมาดูมาชมนิเทศ Big Five เนี่ยเป็นไงมีความรู้สึกไงบ้าง
ก็คือปกติ
หรือเฉยๆปกติ
ก็เหมือนสอนปกติธรรมดาคือเราเราปกติเราสอนเราทำของเราอยู่อย่างนี้มันก็คือเหมือนคืองานประจำเราเป็น
ออนสอนปกติโอเค
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเค
แล้วจะแบบอันไหนมาใหม่มันก็ยังเหมือนเดิมคือว่าเราคือเราพยายามหาหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในการเรียนการสอน ไม่เก่งในเรื่องพิมพ์เรื่องอะไรแต่ว่าคือถ้าคิดขึ้นมาว่าเอออยากจะแบบนั้นแบบนี้เอามานำเสนอเอามาให้เด็กได้ใช้ เพื่อให้เด็กได้ค้นคว้าได้เนี่ยคือเหมือนแบบเด็กเป็นศูนย์กลางอย่างเต็มเต็มร้อยก็ว่าได้นะอันนี้ ถูกต้องปะ
ก็ใช้ได้ดีครับจะปรับแกนเขียนชั่วโมงต่างๆนิดนึงไม่ไม่ยากครับ เออคนอยากจะขอกลุ่มสารศึกษาอ่า ที่ไปดูแผนนะตอนนี้ที่ วันนี้มาสี่ลายเขียนแผน แต่มีตาวดีที่เราเห็นตั้งแต่สยามมาช่วยปรับ ค่อนข้างที่ผ่านมาทั้งหมดค่อนข้างดูดีกว่ากว่ากว่าหลายๆคนอาจจะไปปรับเป็นตัวอย่างแล้วก็โชว์ให้ให้ให้โรงเรียนได้ดูกัน ขอขอบคุณชื่นชม ครับ
โอ้ย ภาษาต่างประเทศที่ไหน
ไอ้โอ้กลุ่มสาระอะไรนะ
โอ้ยเป็นก็โอ้
สุขศึกษาวารสาขอขอโทษด้วยขอ้โทษด้วย
โอ ยมีการเนี่ย
กลุ่มสาระอะไรนะครับ
สุขศึกษาและพละศึกษาแม่มาให้กันเป็นภาษาต่างประเทศเนาะนะอุ้ย
ศึกษาพละศึกษาขอโทษทีนะครับ ต่างประเทศ